เปิดภาพออกมาพี่น้องเอ้ยก็อยู่เพื่อนอยู่ซ่านคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ กราบทักทายสบายดีและสวัสดีเด้อเบิกคู่ทุกคน มาพบมาพ้อกับเมน้องวิน้องวิว Channel อีกแล้วเพื่อนพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็มาอยู่ตำผือตำสาดคือเก่ามื้อนี้ อยู่ทางเฮือนทางซานคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ก็ เห็นว่าสิบ่ตำซอยก็จักแนวใด เย่ผู้เดียวงุมงุมงุมอยู่
อืมสงสารเนี่ยติ
สงสารเลยเนาะพี่น้อง
เมื่อวานนี่เจ้าเมื่อเฮ็ดงานอันไปบุญเนาะวานเนาะแล้วก็มาตำถูกช่วยยา
โอ้ยอ่ะเย่ซอยนะ
เดียว อ๋อ
โอ้ยสบายดีเด้อ ยังลูกมาแสะ
ตลาด
มาแสะ
ตลาด
เอ้าไปตลาด
ได้ว่าฝุ่นเลยมื้อนี้
โอ้
หนนะ
อย่างนะ
อุตส่าห์ว่าฝุ่นมาให้เด้อจากกิน
โอ
เขาบอก
ตำกับฝุ่น
้
ไม่นะอยู่ตลาดเขารถอยู่ตลาด
รุ่น
เขามีจ่ายตลาดพวก
ไม่ เดี๋ยวซื้อมีมาตับ ตำมีแซ่บ
ลาไปดิ
ฮะ
คือมีป่ะ
มีมีมีแซ่บ
มีห้างเบียดสองอันห้อง
โอ้ได้ข่อยก็สิซื้อมาใส่ก็
ไป
ก็อยากได้คือกัน
จะไปฉันได้เจ้านะบอก
อยู่แต่เฮือนติ
จะเพื่อนตาเจ้าเนี่ยจับมองก็ได้
กล่องปากปิดละ
นี่นะ
ก่อน รับประกันคุณภาพอยู่ว่าสักปีเนี่ย
กันบ้านซื้อแต่น้ำนะ
หมายถึงแบบว่ามันสวยแจ้งมันรัวชัว
อย่าอย่าเอาไปใส่บนนั้นว่าเฮือนหัวแล้วติ <laughs> มันไม่รับประกันได้ถือน้ำเนาะ เฮ้ยบ่เพิ่นไปบุญว่านนี่บ่ได้เห็นเนาะ
นี่อืมนี่นะเขาบอกมาขาย
ไปเที่ยวว่าเรื่องไปบุญเมื่อวานนี่ก่อน
แล้วไม่ได้ใช้ใจชอบขายนี่เอาไม่ได้สนใจ
คือว่าฮ้อนฮ้อนน่ะดีเด้คือว่าฮ้อนกว่านี้แม่นบ่
เพราะว่านี่นะลูกชื่อเกือบก็ถึงแล้วชื่อจะเอาอะไรเอาอะไร
อ๋อ
หายบ่
หายใจไม่ออกหายมือแบบงุดงิด
มีคนเป็นลมมานี่กะ
ห่าน
เด็กน้อยสำนักปูนานี่แหละ
ฉันเนี้ยสิเป็นลมเป็นความเขาเลยฉันบอกออกจากหันว่านี่
เป็นลม แม่แล้วว่า
ค่าที่สองซีเมนกูนี่แหละ
นั่นนี่แล้วแม่บอกว่าบ่อยากบ่อยากอัน ปะลูกมาคนเดียวหรอวะ
แบบหายใจออกรถ
ยินเราจมโดดโดดเอ้ยเดี๋ยวเบิ่งนะว่าเป็นหยังอันนี้วะเป็นวินนะวะ
งุดงิด แม่นความเขาแบบมันห่อนเอ้าแห้งนี่วันนี้
ใครวะ สิเสียงไห้วะ แม่จะเบิ่งน้องแล้วลูก เบิ่งน้องบิวตี้ได้ไหมงอกให้แม่เลย โอ้แม่ลูกละโอ้
ลูกหลานสาวเป็นคนเก่ง
บ่เจ็บบ่เจ็บบ่เจ็บคนเก่งคนเก่งโอ้
เอาไปตลาดน้ำพอบ่นี่กะ
เย่เย่
บ่ไปเที่ยวไปอันนั้นไปค้ำคูณเพื่อนหมู่เพื่อน
บ่ ไปคำคูณ
แม่ก็ไปพุ่น
บ่แม่เมื่อกี้นี่
เมื่อกี้นี่
เบิ่งน้องว่าลูกไปยั่วเอาน้องแน่ไอ้แบงค์หาน้องเด้ไอ้แบงค์
ได้สวย
พ่อกับป้าวาดกับ
เกิดอุบัติเหตุแล้ว ใส่น้องอยู่ใส่ลูก
ก็ว่าคุณมาตามเด้
ใครไปหายเสียงไปหายนี่
อบัดนี้กัน
โอ้เกิดอุบัติเหตุ
ขายนี่กัน
เมื่อยยังเมื่อยสะลึมสะเลืออยู่นี่ยางเมื่อวานนี่ยังแบบ มาเมารถ
เอารถกันนั้นยัง อืมนั่นอยู่เลย
ขี่รถจักรกับเมารถย้อนหยังย้อนมินน้ำมันเครื่องรถหมู่แล่นผ่าน เราจะแลกจนมันจะได้รถใหญ่ว่าเอามีรถใหญ่มันก็บ่เมาแล้วว่ะอันนี้มาเมาควันรถหมู่
จะไปให้เลย
อะไร
อุ่นขายหนู
ลูกอันนั้นว่าลูกเล็กน้อยมันทางไหนบ่ ขายหนูใช่ไหมตลาดลงว่านนี่ก็บ่มี
บ่มีข้อยก็แวะอยู่
ข้อยก็แวะคือกันบ่มี ยินข่าวว่าป้ากรเมารถว่ะ
เมาแล้ว
จังได้มานั่งท้ายกระบะก็ยังเมารถเจ้าเมารถคนรถคือกันกับข่อยแน่แต่เบิ่งนี่
เมาควันหนู
<laughs> ไปกาขี่ขี่รถจักรก็ยังเมารถวะเมาควันมัน ควันรถหมู่แล่นผ่านนั่นแหล้วมินเอว่ามินเอรถหมู่ผ่านเนาะ
มันยังชื่อว่ารถใน ผ่าน ยอหักขึ้นรถ พอรถมาได้แล้วถึงเทือกเปียก
เด้ โอ้ว่าไปแต่นายเด้
อืมแต่นายนี่ยังว่ายังหักอยู่
ยังกับสีมึนๆสีสะลึมสะเลืออยู่เลยนี่โอ้ยว่ะ
มาติดเข้ามัน
อย่างสั่งแล้ว
มันคนกะลายแล้วก็บรรยากาศก็ฮ้อนฮ้อนเนาะพี่น้องเนาะเมื่อวานนี่นะ
สั่งแล้วบ่นั่นก็ให้โทรไปถามเขาเขา
ตามไปไว ลูกไปหันไปนี่อยู่บ่ได้ง่ายหรอกมันโอ้ เป็นสีแบบม่วนๆยังแบบว่าเป็นน้ำเฮาเคยอยู่หลายคนบ่เนาะ
เนี่ยดิ
พอมาอยู่มื้อนี้แหละมันเป็นเงียบๆแต่เป็นแบบ บ่ม่วนนะนะ
แม่กินน้ำของคารา
อืมมันเผ็ดกินนะ
อ๋อ ต้อนรับซื้อบังกะลามบ่ได้กินน้ำแน่บ่ได้ซื้อเลยวานนี่น่ะ
มาใส่อะไรกันกินนะ
มามามาเองกินน้ำอะไรเองสิซีมาบูดแล้วปะจ๊ะ
แม่ค่ะดิ
พี่อะ
แม่มาปอกเอง
ทุบทุบทุบได้
นี่ต้องที่กงเฮ็ดเลยบ้างเวลา
ทุบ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 ติ
โอ้ยนอนนี่เลยเห็นไหม
อืมซื้อข้าวขลามมาแต่ประทาดคนวานนี่บ่เห็นอยู่ยังเว้าอยู่สิซื้อหยังก็ต้องถามยันบรรทุกมาบ่ได้ย้อนว่าเฮาขายรถน้อย ถามว่าเอออยากได้บังคลามโอ้ยเกะกะฮะ
เบเจ้าเนี่ยฉัน เบเจ้าถือไปยับเบเจ้านั้นยัดเต็มบ่
เป้เป้ก็เต็มแล้ว
โอ้ย
เอาซื้อเครื่องลูกแน่วานเนี่ยซื้อ เครื่องลูกสองคนแล้วก็ซื้ออันอันนี้
มาให้ลูก
จักบังเท่าไหร่นี่นะ
สามบังก็เลยบังสิบก็สามบังเก้า
บังซาว ชิมแซ่บ
กินบ่ก้อยเอ้ย มาขนาดมาได้นอนมา
มาให้
เออสิอ่ะ เออสิอ่ะ
หอม หอมเข่าหอมฮะ
อย่างนี้พัก
แล้วแถว แถวนั้นเขาเจ้าเห็นหน้าแซงเนาะ
อืม
เขาหน้าแซง เดี๋ยวเอ้ย
แม่
ใกล้สิตอดกล้องไป
บัตรของเพชรเป็นคือคือเห็นใบนั่น
อืม
เห็นหน้าแซง
เฮ้ยน่าแซ่ง
เอาเป็นหน้าปีหนึ่งสองเทื่อ
เนี่ย
ก็ก็ไปเบิ่งเฮือหาวนะ เบิ่งกันดูเห็นคนอยู่บ่
เยี่ยมเยี่ยมพอจะกินน้ำแหละ
โอ้ยบอกน้องแม่กีเดียดลูกกีเดียด
น้ำจากมือน่ะ เดีย
เพื่อนกินได้สกปรก
ชอบพ่อลูก
เห็นอยู่
อืม อ้าวป้า
งามมันงามบ่
งามมาคนงามเหรอ
แกถ่ายบ่
ใช่เนี่ย ครับ ครับอยากกินหรอกไม่ห่าง น่ะ
แต่มันแม่แบบโอ้นะ
ปัดมากกันยากกันนี้ลูกกันนอน
ตอนแบบเล่นได้
โอ้ยไม่ได้หลายหรอกถ้าแม่อยู่ทำกันทำ
ทำกัน
โอ้ยได้ทั้งนี้
กัน
ชุกบอกก่อน บ่ชุกเนาะ
มันบุชุกผมก่อนไม่ลายแม่แม่ให้ลูกอ่อนชุก
หมูซุปไปก่อนหมูซุป
บ่ชุก
เอ้ย
กินนะบ้างยุงท้องตดปูดๆด้วยกันเด้อ
ไอ้อยากกินอีก
จีชินจีนังให้อย่าดิ
จะกินที่หนังเลยอ่ะ
ไปไหนหมด
เนาะ
บอกให้
อย่างนี้นี่กับพุ่นแหละ
ไอ้
เฮ็ดกินมีบ่อยใหม่เลย
หมดเลย
ฮะ
หมดเลย
มาละ
เจอกันเลย
ตายแล้วเนาะ คือได้ยินเสียงโคกอันนี้แล้วเห็นยังโคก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 
มีสิเหตุการณ์เลยว่าว่าใส่ทองก่อนซื้อน้ำสวนพลอยพิมพ์มาสีของกาบอ่ะ
เฮ็ดเป็นปะ
อืมเฮ็ดเป็นร่องเสียงพิษเห็ดบางเบิงเนี่ยมันกล้วยกินเนี่ย
แมน
เป็นใหญ่
เนาะ ชะนีฮอกะ อยากลองเฮ็ดเบิ่งดู
เราไปผ่านนั้นนะซื้อมาให้ก็เราไปซื้อนี่ก็
เฮ็ดหยังกันน่ะ หยอกน้องแฮงแท้
ทำกะทิกินน้ำในหนึ่งถือว่าสีเก่าอันขวดลงไปความนัว สักครู่ซื้อสักครู่
บิวตี้กับบ่มาบายดีแม่เลย
ซื้อสักครู่หาสักครู่ตำใส่ให้แม่กินตำมันเห็นเห็ดแล้ว
ตำมาบ่
อืมมันตำมันหนวดใส่กับอันว่า สักครู่
บอกกันเด้อได้สิผักมาหุ่นส่วนนำ
อืม
จากสิบพัน
อืม
สิบพันสามพัน
คือดีนะ
ที่บักสลีเนี่ย ไปซื้อได้สิหน่อยเบิดได้ปลูกได้หลายไปจากสองให้บ่
ไปเพราะมันแดงนะไปแล้ว อืม เอาไว้ไปกินไว้สำหรับสามันแล้วแล้ว
แล้วไปดิ
บอกไปรถได้กินสำหรับมันแล้วแล้วเท่านั้น
นั่งหึงกับอะไรพี่น้องเอ้ยปวดหลังปวดเอว บ่ยืมบ่ทนเลยบ่คือแต่เก่า สักหน่อยก็ได้ออกไปปลูกก้าแล้วสิตัวน้อยเนาะ
มีหาแม่มีสงกรานต์ก่อนถึง
วิทย์สงกรานต์มาปลูกก้า
อืม สงกรานต์ ยังว่า
จ้างกันเด้อจ้างเด้อสิหา
ยังว่าอยากม่วนรถ
ยันงัวไปกินก้า
ในงบกินก้า
มัวแต่ม่วน
อืมนี่ไปแน่นี่อยากจะไปดี
ก็ลำบากอีกดิ
อืม
เอา นี่เลย ยากเนาะ โอ้โอ้โอ้ เนี่ยนะ เอ้า เนี่ยยังไง
เบิ่งจะเกี่ยว
หึ
เบิ่งแม่เฮา
อ่ะอยู่อยู่กับเบิ่งแม่ไป บ่เคยเห็นแม่บ่
น่ะแม่อยู่กล้อง สิบอดิจาลิบา
เด็กหน่อย
มายังวิวแม่
โดย
เอา
เอายังนะ
เอา
เบิดได้ลูก บัดตอนนั้นนะบ่มีหมู่กะ ว่าขอลามนะนี่นี่นะ เบิดแล้ว
เบิดแล้วนะเบิดแล้วลูกเบิดแล้ว
เบิดแล้ว บัดซื้อตอนนั้นนะบ่ได้กินน้ำจักบ้าง บ่ได้อยากบัดบัดมันหน่อยนะนี่นะ มันยาก
ยากดิ
กินบ่จะเข่าแม่ป้อนกินบ่กินบ่เข่า
มามาแม่
คุณน่ะอยากแนวมัน
มัม
อยากยิ้มแม่แม่แม่
อยากกินข้าวนะแม่ แม่
อยากกินอามาม่าบอกลูกบอกโอเค
แม่ลูกอยากกินมาม่า
โอเค เดี๋ยวแม่ไปซื้อหาลูกเนาะ
ฟังฟัง
กินมาม่า อยากกินข้าวเนี่ย ไปกินตี้ปิ้งไก่น้ำตู้ถ้วย
จ้ะ
เนาะมีของกินอยู่ก็ อืมเนาะเบิ่ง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  เบิ่งเบิ่งกล้องเอากล้องมาก่อนเด้อเออปิดไปก่อนเบิ่ง อ่ะสวัสดีป้าลุงเดบิวตี้
ตัดตัด
สบายดีป้าลุงจ้ะ
ตัด
มาพบกับน้องบิวตี้คนงามจ้ะ เห็นเอาเมียงเห็นยังอะนะ
บถนัด
พ่อเนี่ยป้าลุงเบิ่งว่า
อ๋อเจ็บดิ
เอายับออกไปอีกใกล้กล้องเลยยับออกไปอีกอ่ะอ่ะพ่อนพ่อนอะไร
แต่อันนี้แต่ถ้าอยากได้บีแต่ที่มือถือเตอ
พ่อนทาแท็กซี่ได้สะ แท็กซี่
ร์ ถ้าอยากได้บีหน่อยดูมือถือ
ฟ้าพอดะพอดะพอดะเอาเอาเอาเพิ่นไปเที่ยวว่านนี่พี่น้องเพิ่นได้สุดงามมา
ได้บีโปดูคือ
ได้เสืองามสะลูก
ไว้
ไปเที่ยวไปทาดจะได้เสือ บิวตี้ ได้เสือสุดงามสะลูกบอกบอกป้าลุงนะบิวตี้ได้เสืองามจ้ะ มาพอพอซื้อให้จ้ะ พอบอกให้ซื้อเสืองามให้นะ พอพอหรือแม่ซื้อเสืองามให้นะบอกป้าลุงนะบอกบอก
แล้ว
เอาบอกบอกป้าลุงนะพอพอซื้อยัง
พอแล้ว
แม่ได้จ้ะ
แล้ว
เอื้อยได้จ้ะ
พอแม่
เลยอ
นี่ก่อน
ืมถูกต้อง
แม่
โดยไป
เอามือมาแหง
อืม
เอามือมาแหงเอาขึ้นมา
อันนี้บอวิวเห็ดเองบ่ งามเนาะ วิวเห็ดงามเนาะลูกเนาะ
แม่ไม่ให้แม่หรอก
ว้าวแม่เห็ดบ่เป็นแล้วนะ
ไม่ให้
แม่ไปตามสากยังบ่แล้วล่ะพุ่นน่ะ ยังอีกน้อยเดียวนะพี่น้องเอ้ย อีกน้อยนึงยังน้อยนึงก็จะแล้วแล้วซะ เอาบ่ลุงนะ อืมใกล้จะแล้วแล้วอีกนิดนึง หยุดใช้ บ่แล้วจักเทื่อแล้วมื้อนี้นะ เอาบาดดีป้าลุงก่อน สวัสดีป้าลุงน้องบิวตี้เขียวเหียนเลย <laughs> วิตีแขวเฮียน
ใส่เสีย
วานนี่ไปยังบอกป้าลุงในวานอีหลาไป
ไหนอ่ะลูก
หลานู แม่ไปทัดโพน ไปทุนยาไปทุนยา
แม่
เฮ็ดแบบไรเฮ็ดแบบไรเฮ็ดแบบไรสิบ่
เบี้ยวบีเบี้ยว
สิบ่
บีน่ะ
โอ้โอ้โอ้ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเอาบายบายป้าลุงก่อนที่จะไปกัน
เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ เดี๋ยว
ไปดีป้าลุงบายบายกัน
เดี๋ยวเบิ่งเด้อบีบีเด้อ
เลย ไกสิแล้วอีกแล้วไกสิแล้วอะไรพี่น้องไอ้บ้าน มาลองแง่เบิ่ง โอ้โอ้
แม่น แม่น้องวิน้องวิวนี่ชวนกินหันกินนี่เรื่อยลายพื้นเดียวยังบ่แล้วอยู่น่ะ ว่าสิรักแล้วก่อนปักกินก็สิบ่แล้วเลยบัดนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย
เราบ่อยู่แล้วว่าสิรักแล้วป้านะบัด
มันเป็นแบบว่าเมื่อวานนี่ใส่พลังเพลงเนี่ยมันเป็นแบบ อะไรมันนี่นะว่าโยมวิทยอยากกินก็อยากกิน
ล่างยัง
พลังย่างลาย
มีงานดิ
ของเพลงงาน
เออมันขาดได้ลูก
ย่างลายเลย อ้าวกระเซลเด้เนาะว่าลูกเนาะ คนพี่สัง คนหาเด็กกันเนาะ เป็นหลายอันหลายแนวกับมือเนาะ
จิ๋ว
ผมเป็นยังก็บ่ดีอีก
แม่
เป็นเก่งหลายกัน
อืมน้ำมันลูก
อุกอ้างอีก
อุ้ย
เป็นนะใครบ่เป็นได้เนาะ
นะ
อืม
เป็นใครก็บ่เป็นเนาะ
อืม
เป็นหลายอย่างเลยเป็นหลายอย่างกับเมื่อยเด้บัด
มันก็อย่ามันให้มันเป็น
คมน้องคมน้อง อื้อข่อยให้ตาบ่ค่อยดีอยู่นี่ ตาข่อยยังนอนเลยนี่ เราก็หาเนี่ย
เปบ่ เปบ่
รู้ใจแท้ดิรู้ใจนะเนี่ย ข่อยต้องการสิ่งอย่าง
โอเคก็ให้มีคนไปซื้อให้ช่าง
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ก่อนได้ขึ้นเอาต้น ก็ยังอยู่ ซุปเปอร์คาร์
ไปซื้อไม่ไงไปตลาดมันไปซื้อเอาเป็นชอบลมอะไรก็ซื้ออยู่
แมนบอน้ำห่านค่ะล่ะถ้าซื้อเป็นซบอ่ะ พอๆกัน อืมพี่น้องเนาะ
แม่ ยอมเยี่ยวใส่สู
สื่ออย่างกะมันยิกมันย่อยนะมันก็เป็นแบบ
แม่
อันนั้นเนาะแพง ถ้าซื้อแบบ
จอมเยี่ยวใส่สู
ยุคซบนั่น ยังกระทึก
ให้
จอม
จอมใช้จอมยุดเด้อืม
จอมยุทธ เออ จอมยุทธนะ
จอมยุดเด้บ่
เออจอมยุทธของแม่นจอมยุทธเด้จอมยุทธนะเยี่ยวใส่ส่งไปนอนตากแดด
ค่ะ โอ้ ขอจะแล้วบ่นี่เอ้ย
อืม
เอ้ย
อันนั้นไปกับเพศไปสิบ่ไหวบ่แล้วหรอก บ่แล้วพื้นนี่ดอกไปเบิ่งเด้อ
สู้สู้ ต้องสู้ สู้สู้ อะไรไป
ได้ประตูดู
อาประตูนั่งเด้อไปแม่มุ่งเพื่อนมันสิมาเลยฮะ
เออ มาประตูแล้ว
บักพริกกำลังงามกำลังจะใส่หลอกผูกใส่กระสอบไปพี่น้องไว้สี่หากระสอบ กำลังความสิงามงัวสิมาตอนของกันบ่ได้เด้
ใส่ได้นะคักเลยเฮ้ย
ใส่ได้
น้ำยามาใส่น้ำใบเขียวใหญ่อ้ว
โอ้ยจะลงเอานั่น ให้กันทดลองกันเด้อ
อ่ะช่วยช่วย เอาละยังมีอยู่นะแม่กว่า
เอามาทดลองกันเด้อมันสิหมากโลกโคกนาบ่ไทยไร่ปุ๋ยโครงการนะ
หักมาสีดบ่ น้ำมาสีดได้ยังมาสีดนี่เอา
ฉีดเบาะแบบเอาหวดเลยบ่ได้บ่
สีหัวมันก็แล้ว
มีบ่ในฉีดนะ
อันเอาพวกนี้ว่าเนี้ย
โอ้ยเนาะ ยากกันบ้าหาว่างฉีดอีกก็พอแล้วเว้ย
เอาอันนี้สีดเอาแต่แต่รุ่นกีตาร์นี่ได้นี่นะ
อ๋อ
ทีนี้อันลองเอามันนั่นน่ะยังไม่ลองอยู่
เพิ่นได้คุยโครงการพี่น้องเอ้ยคุยโครงการมาแจกนั่นแหละ ข่อยก็บ่ได้ลงไปน้ำเนาะ เจ้าน่ะลงไปน้ำมื้อน่ะ
อืมลูกเอาแล้วเนาะ
เจ้าลงไปเอาข่อยก็บ่ได้ลง
เราของฟรี มันให้ฟรี
อ้าวเพิ่นมาให้ทดลองเลย
อืม
เพิ่นให้อันอ้าวจะลงกับลงแท้ดิ โอ้ยเนาะ
ใบไว้ก็รู้สึกแบบสีอ่อนแบบ อันง่ายง่ายได้เลยครับโอ้
ทดลองยังอ่ะ
กันสีมักพริกอืม
พริกบ่ เอาแล
สีมั้กพริกลองสีมักพริกเบิ่งคักดู
ว
แต่ว่าเขาว่าเพิ่นแนะนำว่า ถ้ามันเป็นดอกนั้นแนะนำมาฉีดที่พื้น ดอกมันสิบ่จับถ้ามันฉีดที่ดอกมันแบบเวลามันเป็นดอก
อืม
เสือมันน้อยๆเขาฉีดใช้ทางใบสวดสวดใช้ได้เลย
มันจ่ออะไรมันตำยากแล้วพี่น้องไว้บัด จ่อกันสิแล้วเลย กันสิแล้วเลยมันก็เลยอยากยากแน่
เนี่ยอย่ามากอย่ามากเสีย
นี่ๆๆๆ กันสิแล้วเลยนะ โอ้โหงามเนาะพี่น้องเนาะนะ
ได้ห้อย
ลายห้อยอยู่
ห้อยห้อยง่า
ผืนหน้าแล้งนี่มันแบบว่ามันออกมาแล้วมันสิถูกแต่แดดแต่หยังนะ น้ำก็บ่แช่มันแน่ มันเลยแข็งแต่ว่าข้อดีของมันก็คือมันเขียวงาม ข้อเสียของมันก็คือมันแข็งผืนหน้าแล้งมันบ่คือผืนยามฝนถ้าผืนยามนี่ ปาดแบบนี้บ่ ปาดปาด
ชุด
ผ้าก็
ถ้าบอกค่อยพ่อก็
เนาะ ผ้าบ่ได้เป็นเชือกกับก้อนขี้หินอันนี้ เฮาก็เฮ็ดบ่ได้อันนั้นปานใดเนาะเฮาบ่ได้อัน เฮ็ดสาดยาวปานใดพี่น้องเอ้ย เฮ็ดแบบพอดี ถ้าว่าเฮ็ดยาวหลายก็ได้น้อยเฮาก็ต้องเฮ็ดสั้นแหน่ก็บ่สั้นปานใดส่ำนี้น้อยเนาะ ก็พอดีอยู่จังว่า พอดีอยู่ ก็นอนวิดอยู่เด้เนี่ย
อีน้องไปมาคนเดียว
อื้อ ไผสิ <laughs> บ่เป็นชงเม็ดเช้าเลย อ่าคนก็นอนวิทย์แหล้วเห็นว่าก็สิว่าคันเม็ดสองเม็ดเช้าก็บ่ไหวกันเด้ <laughs>
คนเปรตอะที่
คนหรือเปรตได้ใช่ป่ะ <laughs> ยาวสูงก็ดีค่ะ เอิ้นพื้อพื้อพื้อต่ำแล้วก็เป็นศาสตร์ได้พี่น้องเอิ้นศาสตร์ได้บัดนี้บ่ได้เอิ้นผือได้บัดนี้
สัตว์ไม่ได้ชู้
ศาสตร์มาแน่ได้บัดนี้
สัตว์ไม่ได้
นี่ก็เป็นพื้อพื้อพื้อแบบนี้เนาะ พอต่ำแล้วก็เป็นศาสตร์
ตอนนั้นเราให้บ่
ไปลักตำของป้าคินนะ ยันเราหายเลยเนาะ เราบ่อยู่สิไปลักตำของเราติ เป็นอะไรบ้าน
คือไว้ฟันเด้อเด้อ
เป็นหยังเค็ม
น้องพี่อ่ะ มัดไว้ก่อน
มัดหัวไว้อีกบัด
มัด
มัดบ่ให้มันหลุดติ
มันหลุด
เออ วิธีวิถัน บ้านนอกบ้านนาเฮาเนาะพี่น้องเนาะก็มีแต่เฮ็ดแบบนี้แหละบ่อยากบ่มีแนวเฮ็ดแนวหาก็ สร้างมีแต่สร้างสะสมสิ่งของไว้ คือว่าได้บัดเฒ่าบัดแก่ยามเฮาเฮ็ดบ่ได้แล้วเฮาก็ พอได้มี
เพื่อน
พอได้มีเครื่องเรือนเครื่องซานใช้
เพื่อน
คือว่าซำเฮ็ดไปหั้นเฮ็ดนี่นำหมู่ก็ บ่สิไปทำงานกรุงเทพก็บ่มีไผเลี้ยง ผู้เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ก็อยู่เรือนอยู่บ้านก็มีแต่เฮ็ดแนวหาก็เฮ็ดแต่ไร่แต่นาหั้นแหละ ตกแล้งมาก็ ตำสาดตำแพ ตำหลายแล้วก็ขายละบาด จะขายอยู่บ่
มันบ่ค่อยขายคือ
เคยขายเทื่อเขาเจ้าขายพื้นเท่าใดส่ำนี้ สามสิบพันบ่
ประมาณนี้แหละ
เพราะมันสั้นเนาะ
เป็นเมื่อนั้นน่ะเจ้าขายผืนหกสิบพัน
เพราะมัน หกสิบพันมันใหญ่เนาะ
กว้าง
กว้างอันนี้ห้อมก็สิประมาณอยู่สาวสามสิบพันนี่ได้พี่น้องเอ้ยนี่
สิบห้าพันสามสิบ
ประมาณ สาวพันสาวห้าพันกีบนี่แหละเพราะว่ามันผืนสั้น ถ้าผืนยาวก็ได้อยู่สี่ห้าสิบ เรียบร้อยเป็นสาดแล้วบัดนี้ เดี๋ยวข้อยสิดึงทางนี้ให้เด้อ
คือหลายมือเลยดิ
ข้อยสิดึงนี่เบิ่ง
คือคือ
เออไอ้แย่ ดึงบ่ออกเลย แน่นอันนี้
นี่
อาตะ ดึงบ่ออกอ้อ
แก ไม่ค่อยมา
<laughs> อ่ะดึงก่อนคือว่าตัดแล้วแล้วกันนี่เขาเลยมาดึงทางนี้ก่อนน่ะ อ่าตะ
แหม กี่ไว้
ดึงอันนี้ก็หยาบมาดีเนาะอันนี้ ต้องใส่ใส่มือเดียวดึงบ่ออกพี่น้องเลย นะกะโอเคนะพี่น้องเนาะกะคลิปนี้ก็ประมาณส่ำนี้ก่อนเด้อให้พี่น้องเลย แม่น้องวีก็ขอตัวลาไปแล้วเนาะเดี๋ยวพบกันในคลิปต่อไปเนาะคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเบิดคู่ทุกคนเด้อ เรียบร้อยตำมือนี่ วิด วิดแล้วเสร็จเรียบร้อย ไปแล้วป้าเด้อ
อืมได้ขอบใจเด้อ
โดย